ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ โอเคเนาะวันนี้นะคะ นันก็มี Pick a Card Topic มาให้เล่นกันนะคะ Pick a Card Topic ในวันนี้นะคะว่า ตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะ มีจุดเด่นในด้านไหนเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดเด่นของคนแต่ละคนกันนะคะ วันนี้นะคะมีให้เลือกทั้งหมด สาม กองเนาะ กองที่หนึ่งนะคะ Hero กองที่สองนะคะ เอ่อ Hangman Reverse นะคะ แล้วก็กองที่สาม Page of Spiral Reverse นะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะคะ เราขออธิบายเจตนาของการทำคลิปนี้ก่อนนะคะ เจตนาของการทำคลิปนี้นะคะ มีขึ้นเพื่อที่จะทำให้คุณนะคะ ได้เห็นคุณค่าของตัวคุณเองนะคะ แล้วก็สามารถที่จะไปต่อกับชีวิตของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นเพียงแค่หนึ่งความเชื่อหนึ่งความเข้าใจเท่านั้นนะคะ เราก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่คิดต่างเห็นต่างนะคะ แบบดีหรือไม่ดีเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมถูกต้องหรือไม่ถูกต้องหรืออะไรเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าชีวิตของคนแต่ละคนนะคะ สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของคนคนนั้นน่ะอาจจะไม่ได้เหมาะสมในชีวิตของคน อีกหลายๆคน หรือคนคนหนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็ต่างฝ่ายต่างแบบ จำเป็นที่จะต้องให้ ความเคารพแล้วก็ให้เกียรติในคำพูดความคิดการกระทำแล้วก็ในความเชื่อที่ต่างคนต่างนับถือมาเนาะโอเคค่ะ เราก็ให้ความนับถือในจุดนั้นนะคะ แล้วก็มันเป็นเพียงคำแนะนำหนึ่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ จะทำตามหรือว่าไม่ได้ทำตามนั้นนะคะ ก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะ ดูได้ทุกเพศแล้วก็ดูได้ทุกวัยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าไพ่มันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ สุดท้ายแล้วอะค่ะ ตัวคุณเป็นคนที่เปลี่ยนโชคชะตาหรือ ชีวิตของตัวคุณเองได้ด้วยการกระทำของตัวเองนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่หนึ่งนะคะ หรือว่า The Hero นะ แนนขอแนะนำนะคะว่าให้ย้อนกลับไปดู intro ก่อนที่จะมาเลือกไพ่นะคะ เราจะได้ทำความเข้าใจให้ตรงกันนะคะ แล้วก็ขออนุญาตเปิดไพ่นะคะ ให้กับคนที่เลือกกลุ่มที่หนึ่งเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ตัวตนของคุณนะคะ มีจุดเด่นอะไรนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สถานการณ์รอบตัวคุณก่อนนะ ตอนนี้คุณกำลังเจอกับอะไรอยู่นะคะ สถานการณ์รอบตัวคุณตอนนี้นะคะ กำลังเจอกับคนที่พยายามที่จะ manage ชีวิตคุณอยู่ พยายามที่จะแบบ ทำให้ชีวิตคุณเป็นอย่างที่เขาคาดหวัง หรือพยายามที่จะทำทุกอย่างให้คุณเชื่อฟังเขาและให้ในสิ่งที่เขาต้องการนะคะเอ่อถ้าคนคนนี้เขาไม่ได้ด้วยกลนะคะ ก็จะเอาด้วยมนต์คาถานะคะ ถ้าไม่งั้นเขาก็จะเอาด้วยเล่ห์อะไรหลายๆอย่าง เพื่อที่จะได้สิ่งที่เขาต้องการจริงๆนะคะ คนที่เลือกกรุ๊ปนี้นะคะ คือคุณอะ เป็นคนที่รู้ตัวอยู่แล้วแหละ ว่าคุณสามารถที่จะแบบ ได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้อะ ด้วยตัวของตัวเองเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะคุณก็เลยแบบ เลยค่อนข้างที่จะแบบเวลาที่มีใครอยากจะให้คุณทำอะไรนะคะคุณก็จะเอออหอหมกไปก่อนนะคะเมื่อถึงเวลาจริงๆอะทำไม่ทำมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับคนบางคนแต่คนบางคนนะคะก็แบบไม่ว่าจะมีใครมาพยายามที่จะทำให้คุณอะ เชื่อเขาหรือทำอะไรโดนใจเขายังไงอะคุณก็จะไม่หลงกลอะไรง่ายๆนะคะแล้วคุณอะเป็นคนที่เก่งเก่งมากๆนะคะในทุกๆเรื่องและในทุกๆอย่างที่คุณอยากจะเป็นและในทุกๆอย่างที่คุณอยากจะทำนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจุดเด่นของจิตวิญญาณของคุณนะคะคืออะไรนะ ไพ่ The Hero ขึ้นมานะคะจุดเด่นของจิตวิญญาณของคุณนะคะก็คือคุณเป็นคนที่สามารถที่จะทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองอยากจะทำแล้วคุณทำแล้วคุณจะประสบความสำเร็จด้วยในทุกๆอย่างสังเกตได้เลยค่ะว่าเวลาที่คุณเจอปัญหาคุณก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างง่ายๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนอื่นนะคะมาแก้ไขสถานการณ์แทนคุณหรือว่ามายืนอยู่ในจุดเดียวกันกับคุณอ่ะเขาก็ไม่สามารถที่จะทำทุกอย่าง ได้เหมือนกับคุณอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะคุณอยากได้อะไรคุณต้องการอะไรอ่ะจิตวิญญาณของคุณนะคะเป็นจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งแล้วก็เป็นจิตวิญญาณของพ่อมดเพราะฉะนั้นพ่อมดแม่มดนะคะก็สามารถที่จะเสกในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้แล้วก็สามารถที่จะสั่งให้คนทำตามที่คุณต้องการได้แต่คุณจะต้องระวังนะคะในการใช้ความสามารถพิเศษของคุณอ่ะคุณจะต้องใช้ด้วยความเมตตาคุณจะต้องใช้ด้วยความเข้าใจและคุณจะต้องไม่ใช้อำนาจของคุณหรือว่าหน้าที่ของคุณหรือความสามารถของคุณนะคะไปทำร้ายคนอื่นหรือทำให้คนอื่นอยู่ในภาวะการที่ไม่สามารถที่จะจัดแจงหรือว่า แก้ไขชีวิตของตัวเขาเองได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวคุณนะเป็นคนเก่งมากๆนะคะถ้าในกรณีนี้นะคะคุณเป็นคนเก่งมากแล้วก็รักสัตว์มากนะคะโดยเฉพาะแมวนะหน้าไพ่ก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเมจิเชียนพ่อมดแม่มดส่วนมากนะคะจะรักสัตว์นะแล้วสัตว์ที่อยู่กับพ่อมดแม่มดส่วนมากก็จะเป็นแมวนะคะแล้วก็อาจจะเป็นงูนะคะหรือว่าบางคนก็อาจจะเลี้ยงนกฮูกนะคะหรือบางคนก็อาจจะเป็นในตระกูลของแบบ อารมณ์ประมาณแบบ สัตว์ที่มีความเซนซิทีฟในตัวเองค่อนข้างที่จะสูงนะคะแล้วมีความเป็นตัวเองสูงนะสัตว์เหล่านี้ค่ะจะเป็นจะเป็นเหมือนกับแบบ ลูกมือให้กับคุณเลยนะคะ จิตวิญญาณของคุณนะคะ เป็นจิตวิญญาณที่เก่าแก่เนาะ เวียนว่ายตายเกิดมาหลายครั้งแล้วอะเพราะฉะนั้นนะคะ คุณจะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของโลกมนุษย์ แล้วก็มีความรู้ความเข้าใจในการรักษาการดูแลหรือว่าการใช้ชีวิตอะค่อนข้างมากกว่าคนปกติทั่วไป หรือจิตวิญญาณปกติทั่วไปอะนะคะ คุณเป็นโอโซนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจิตวิญญาณที่เกิดขึ้นมาก่อน หรือจิตวิญญาณที่ เอ่อที่เป็นโอโซแบบคุณนะคะจำเป็นที่จะต้องถ่ายทอดความรู้แล้วก็ในเรื่องของโลกแล้วก็ในเรื่องของมิติอีกมิติหนึ่งนะคะตามความสามารถที่เหมาะสมแล้วก็ตามที่แบบตามแบบที่สมควรที่จะเป็นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะคุณอาจจำเป็นที่คุณจะต้อง พบเจอกับอุปสรรคปัญหามากมายเพื่อที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าคุณอาจจะต้องพบเจอกับแบบเรื่องราวเลวร้ายในชีวิตของคุณนะคะแต่คุณจะสำเร็จแน่นอนไม่ว่าตอนนี้คุณจะอยู่ในหนทางไหนก็แล้วแต่แต่คุณนะคะอย่าลืมที่จะเข้าถึงจิตวิญญาณของตัวคุณเองเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของคุณและจิตวิญญาณของคุณได้มาทำงานร่วมกันนะคะคุณจะสามารถ เป็นสิ่งที่คุณอยากจะเป็นได้และคุณจะสามารถที่จะมีความสุขและมีทุกอย่างที่คุณอยากจะมีได้ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนหรือไม่ว่ามันจะแย่แค่ไหนนะคะคุณก็จะสามารถมีมันได้เพราะนั่นเป็นอำนาจของคุณนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะแนนก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย ฮัลโหลสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือก Hangman Reverse นะคะแนนก็ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าขอให้คุณนะคะย้อนกลับไปดู intro นะคะเพราะว่าจะได้ทำความเข้าใจกันแล้วก็เข้าใจในรูปแบบที่ตรงกันนะคะแล้วก็ขออนุญาตเปิดไพ่ให้กับทุกคนเลยนะคะ โอเคค่ะวันนี้นะคะไพ่ The Hangman นะเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ของตัวคุณก่อนนะคะสถานการณ์รอบตัวคุณตอนนี้นะคะก็เป็นสถานการณ์ที่แบบ คิดไม่ตกนะคะต้องแบบ วุ่นวาย แล้วก็เกิดเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างที่แบบคุณไม่เข้าใจอะแต่ว่าคุณก็จะต้องไปตามน้ำเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็แล้วแต่คุณจะหยุดอยู่กับที่ไม่ได้คุณจะ move on แล้วเดินต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆตลอดเวลาเพราะฉะนั้นนะคะมันเป็นชีวิตที่ไม่เคยหยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะคุณอาจจะแบบพบเจอกับแบบเหมือนอารมณ์ประมาณแบบว่าตอนนี้คุณเจอปัญหาแล้วคุณจะต้องแก้ไขแล้วแบบบางทีชีวิตของคุณนะคะเป็นเหมือนกับแบบ ชอบเดินทางนะคะหรือต้องเดินทางตลอดเวลาด้วยหน้าที่การงานหรือว่าด้วยการไปเที่ยวพักผ่อนนะคะก็เป็นไปได้นะคุณจำเป็นหรือว่าอาจจะต้องแบบไปเติบโตไกลบ้านหน่อยนะคะไกลบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองหรือว่าไกลนอกบ้านตัวเองอะอยู่ในบ้านแล้วคือแบบ รู้สึกแบบไม่โอเคอยู่ในบ้านแล้วหงุดหงิดอยู่ในบ้านแล้วรู้สึกมันอยู่ไม่ได้นะคะเนี่ยอยู่ในบ้านแล้วรู้สึกว่าบ้าน toxic อะไรก็ไม่รู้หงุดหงิดไปหมดเลยแต่ถ้าออกนอกบ้านไปแล้วคือ คุณจะสงบแล้วก็จะมีความสุขกับชีวิตของคุณนะคะ อันนี้ก็คือสถานการณ์แล้วก็รูปแบบของการใช้ชีวิตของคุณนะคะ โดยคร่าวๆเนาะสำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่สองนะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจุดเด่นของจิตวิญญาณของคุณนะคืออะไรนะคะ จุดเด่นของจิตวิญญาณของคุณนะคะ คุณเป็นคนเก่งแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีมากๆนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่แบบ เหมือน ถึงแม้ว่าคุณจะมีการ ท่องเที่ยวตลอดเวลาหรือว่าไปที่ไหนตลอดเวลาเนี่ย แต่คุณอ่ะมีสติอยู่กับตัวเอง นะคะ ค่อนข้างที่ จะ น้อยนะคะ เวลาคุณทำอะไรคิดอะไรอ่ะ คุณจะตัดสินใจไวมากนะคะ คุณจะแบบไม่ค่อยคิดนานนะ เมื่อคุณตัดสินใจได้ปุ๊บคุณไปเลยนะคะ แล้วนั่นมันก็ทำให้แบบชีวิตของคุณอ่ะดีนะ บางทีคือเหมือนกับแบบถ้ามันผิดพลาดอ่ะ มันก็อาจจะแบบเป็นเรื่องเรียนรู้เรื่องใหม่สำหรับคุณ แต่ถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจช้าเกินไปใช่ไหมคะ โอกาสดีๆเหล่านั้นก็อาจจะหลุดมือของคุณไปก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ มันก็เป็นเรื่องที่ดีถ้ามีการคิด มีการไตร่ตรองอะไรหลายๆอย่างอย่างรอบคอบไว้ก่อนนะคะ จุดเด่นของจิตวิญญาณของคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่เข้าถึงอะไรได้ง่าย แล้วก็ไปตามน้ำและไหลได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นน่ะ มันก็เลยเป็นการที่คุณปรับตัวเก่งนะคะ แล้วก็อยู่กับคนอื่นได้ดี แล้วก็เป็นอารมณ์ประมาณแบบว่า มีความคิดทัศนคติที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา อยู่ไม่นิ่งนะคะ เป็นคนไม่นิ่งเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วว่าบางครั้งบางทีนะ ความไม่นิ่งของคุณเนี่ยแหละ มันจะทำให้คุณ คิดพัฒนาหรือทำอะไรใหม่ๆตลอดเวลานะคะ คุณเป็นคนอย่างเงี้ย เป็นคน เป็นคนแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจิตวิญญาณของคุณก็พยายามที่จะแบบทำนู่นเสร็จแป๊บนึงไม่ถูกใจเปลี่ยนใหม่นะคะ ไปเรื่อย ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เป้าหมายของคุณสังเกตได้เลยว่าจะไม่อยู่กับที่จะเปลี่ยนไปตลอดเวลา แล้วก็จะแบบ เหมือนจะเป็นอารมณ์ประมาณแบบว่าอยากเรียนรู้ทุกอย่างอะนะคะ เนี่ยคือคือข้อดีของจิตวิญญาณของคุณ คือจิตวิญญาณของคุณเป็นจิตวิญญาณของนักปราชญ์ที่ชอบเรียนรู้ เพราะฉะนั้นแล้วว่ามันอาจจำเป็นที่แบบสร้างแล้วก็ทิ้งไป สร้างแล้วก็ทิ้งไป มันก็เป็นเรื่องปกติ สำเร็จไม่สำเร็จช่างมันนะคะ เราไม่ได้แคร์ในเรื่องของความสำเร็จ เราแค่ต้องการที่จะเรียนรู้ว่าสิ่งสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วมันทำยังไง มันจะแก้ไขปัญหาได้ยังไง มันจะช่วยอะไรโลกนี้ได้ แล้วมันจะแบบ ให้ประโยชน์อะไรกับใครได้บ้างนะคะ มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้พอรู้เสร็จปุ๊บก็ทิ้ง รู้เสร็จปุ๊บก็ทิ้ง อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติแล้วเป็นเรื่องธรรมดาของจิตวิญญาณแบบนี้นะคะ ที่เป็นปกติของคุณเลยนะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นตัวคุณนะคะ เป็นจิตวิญญาณของคุณ เพราะฉะนั้นแล้วหนูก็ขอให้เอ่อทุกคนนะคะ สามารถที่จะอยู่กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะแนนก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย อัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ คนที่เลือกกลุ่มที่สามนะคะ เราต้องบอกก่อนนะคะว่าขออนุญาตให้ย้อนกลับไปดู intro นะคะ เพื่อความคิดเห็น เอ่อ เพื่อไม่ใช่สิ เพื่อความเข้าใจที่ตรงกันนะคะว่า เอ่อ เจตนาของคลิปคืออะไรยังไงนะคะ โอเค เราก็ ขออนุญาตดูดวงทุกคนเลยนะ โอเคค่ะ ไพ่ที่คุณได้นะคะ คือ Page of Spiral Reverse สถานการณ์ในชีวิตของคุณในตอนนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาของการที่คุณจำเป็นจะต้อง ออกเดินทางนะคะ บางคนคือเดินทางคือทำงานต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรือว่าคุณอาจจะแบบไปเที่ยวต่างประเทศ หรือว่าต่างจังหวัด ก็ได้นะคะ คือเหมือนกับแบบมันเป็นการออกเดินทางอยู่กับที่ไม่ได้นะคะ อยู่กับที่แล้วรู้สึกสลึมสลือ หรืออยู่กับที่แล้วรู้สึกไม่ดีนะคะ ไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่หยุดกับที่เรารู้สึกเหนื่อย รู้สึกหนัก รู้สึกท้อ รู้สึกไม่มีพลังงานนะคะ คนส่วนมากที่เลือกกลุ่มนี้นะคะ เป็น extrovert นะ ที่เวลาอยู่คนเดียวแล้วรู้สึกหมดแรงนะคะ คุณจะต้องไปเจอเพื่อนไปเจอ คนนู้นคนนี้นะคะ คุณถึงจะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆ แล้วก็มีแบบ passion ใหม่ๆนะ แต่มันก็มีคนอยู่ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับคุณนะคะ ที่เขาสามารถได้แรงบันดาลใจใหม่ๆ passion ใหม่ๆอ่ะ จากการที่เขาอยู่กับตัวเอง นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็อาจจะเป็นจุดที่แตกต่างกัน และอาจจะเป็นจุดที่คุณอาจจะไม่เข้าใจคนอื่น เพราะว่ามีความที่แตกต่างจากตัวคุณ แต่ว่าบนโลกนะคะ ก็มีทั้งสองด้านเสมอนะ ไม่ว่าจะเป็นดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่ทุกอย่างนะคะ มีทุกด้านอยู่ในตัวเองนะคะ เหมือนเหรียญที่มีสองด้านนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจุดเด่นของจิตวิญญาณของคุณคืออะไรนะคะ จุดเด่นของจิตวิญญาณของคุณนะคะ ก็คือคุณเป็นคนที่ชอบการเดินทาง รักการเรียนรู้ แล้วก็ชอบสิ่งใหม่ๆนะคะ คุณจิตวิญญาณของคุณอ่ะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ คุณอาจจำเป็นที่จะต้องไปพบเจอกับสถานการณ์ยากๆ แล้วก็แย่ๆนะคะ ที่คุณอาจจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยทำไมมันถึงเกิดขึ้นกับฉัน หรือว่าฉันมาที่นี่เพื่ออะไรนะคะ คุณบางคนนะคะ จิตวิญญาณของคุณมาเพื่อเรียนรู้สถานการณ์ใหม่ๆ แล้วก็มาเพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ตัวคุณเป็นจิตวิญญาณใหม่ที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ แล้วก็รักความสุข รักความสนุก รักความอิสระนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วว่าจุดเด่นของคุณน่ะก็คือสิ่งสิ่งนี้ค่ะ จุดเด่นของคุณก็คือเป็นสิ่งเป็นจิตวิญญาณที่สะอาดสงบ ไม่ที่สงบสิ เป็นจิตวิญญาณที่สะอาด แล้วก็มีความสุข แล้วก็ alert ตลอดเวลานะคะ จิตวิญญาณของคุณเป็นจิตวิญญาณใหม่เกิดใหม่ เพราะฉะนั้นต้องการที่จะเรียนรู้ตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิต ไม่ว่าคุณจะมองว่ามันดีหรือมันไม่ดีแต่จิตวิญญาณต้องการที่จะเรียนรู้ เพราะฉะนั้นร่างกายจำเป็นที่จะต้องพบเจอกับสถานการณ์เหล่านั้น เพื่อที่จะทำให้จิตวิญญาณบรรลุเป้าหมาย แล้วก็บรรลุสิ่งที่เขาต้องการจริงๆนะคะ จิตวิญญาณของคุณเหมือนกับจิตวิญญาณของเด็ก เพราะฉะนั้นคนที่ถึงแม้ว่าจะอายุมากแล้วอะก็ยังมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวเองตลอดเวลา เพราะว่ามันเป็นจิตวิญญาณที่เกิดใหม่ค่ะนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แนนสามารถให้ได้สำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่สามนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะแนนก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะ บ๊ายบายค่ะ